สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ จะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่พี่น้องค้นเบิงได้นะคะ เบิงแล้วเบิงอีกก็ได้ หรือว่าผู้ใดมาติดตามกันใหม่บ่ทันได้เบิงคลิปเก่าๆลองย้อนไปเบิงพี่น้อง ย้อนไปเบิงซอยเบิงซอยแชร์ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปในทางที่สร้างสรรค์นะคะบ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงซุมื้อนี้ก็มาเป็น FC สาวน้ำยืน แต่ว่าก็มีฐานทุนใจเดิม และผู้เพิ่มเติมมาใหม่นี่ล่ะเนาะก็อยู่นำกันพี่น้องมีความสุขกับทุกคลิปวิดีโอ หรือว่าติดตามเป็นแฮงใจกันต่อไปพี่น้อง เบิ่งหันสาวน้ำยืนก็เว้าถึงเรื่องที่มื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้มีวันหยุดพักผ่อน ท่ามกลางบรรยากาศที่ลมเย็นๆพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นๆ อากาศเย็นๆเป็นหวัดเป็นไอซะแล้วปัตตานีเนาะ เป็นหวัดเป็นไออีหล่าก็ไออยู่นะคะแต่ว่าก็ได้พักผ่อนนี่ล่ะได้หยุดพักผ่อน แต่ก็บ่ยอมพักผ่อนดอกพี่น้องตามที่เฮาเห็นเนาะ มื้อนี้ก็จะมีบรรยากาศสบายๆสูบสระ สูบปลาคือว่าเนาะบ้านนอกเฮาพี่น้องคะแล้วข้าวแล้วนาก็จะเข้าสู่บรรยากาศแบบนี้ก็มีซ้อมเพลงนี่ละพี่น้องเอ้ยขนาดบ่สำบายยังไออยู่ แต่ก็ต้องซ้อมเพลง ความขยัน ความอดทนหม่องนี้พี่น้องคะเป็นที่ไปที่มาว่าฮอดมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จคือว่านะคะ คลิปเบิ่งหันสาวน้ำยืนได้เฮ็ดไปในส่วนนี้ปัตตานีมาเบิ่งเฟซบุ๊กแม่หน่อยพี่น้อง มาเบิ่งเฟซบุ๊กแม่หน่อย แม่อุ๋งอิ๋งนี่ละนะคะ ก็คือตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่เรื่องราวที่เฮ็ดให้พวกเฮาวิตกกังวลบ่สำบายใจนำกินบ่ได้นอนบ่หลับ ตั้งแต่แม่หน่อยโพสต์ล่าสุดนะคะ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของแม่หน่อยนะคะกะจน จักมื้อแล้วนี่หลายมื้อแล้วเนาะ 2-3 มื้อมาแล้วคือแม่หน่อยบ่เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กเลยพี่น้องคะมีมื้อนี้ค่ะ อาจจะเป็นได้พักผ่อนนำได้หยุดพักผ่อน แม่หน่อยแชร์โพสต์มาพี่น้อง แชร์โพสต์คำคมกระแทกใจมานะคะ แชร์แรกเนี่ยแม่หน่อยแชร์มาเป็นรูป โอ้งามเนาะ ปีนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้สาหัสแค่ไหน ชีวิตก็ยังไปต่อ อย่าล้มเพื่อรอให้คนมาเหยียบ แต่จงลุกขึ้นแล้วเดินไปให้ไกลกว่าเดิม อ่านใหม่เนาะ อ่านบ่ค่อยคล่องปานใดแหมปีนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้สาหัสแค่ไหน ชีวิตก็ต้องไปต่อ อย่าล้มเพื่อรอให้คนมาเหยียบ แต่จงลุกขึ้นแล้วเดินให้ไกลกว่าเดิม อ่ะ อ่านดีขึ้นกว่าเก่าน้อยนึง โอ้ย ว่าซั่นเนาะ <laughs> จะแม่นคักหลาย นี่ละแม่หน่อยกะได้แชร์มาแบบนี้ ก็มีหลายๆท่านเข้าไปเติมแฮงใจซอยแม่หน่อย หนึ่งกำลังใจครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ สู้ๆจ้าเนาะ หนึ่งกำลังใจเด้อจ้า เพิ่นว่ากำลังใจน้อยๆ มีให้เสมอ ก้าวผ่านเพื่อวันที่ดีกว่า กำลังใจครับแม่ ว่าซั่นเนาะ ใช่เลยจ้าแม่หน่อย เพิ่นว่าพลังพ่อๆแม่ๆ FC พร้อมจะปกป้องครอบครัวอีหล่าครับ กำลังใจนะแม่น้อย หลายๆคนกะไปส่งกำลังใจให้แม่หน่อยนะคะพี่น้อง ในการที่เพิ่นแชร์คำคมมามื้อนี้เนาะ เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากที่เพิ่นโพสต์มื้อนั้นที่เฮ็ดให้เฮาบ่สำบายใจกันนะคะพี่น้อง สู้ๆนะคะแม่หน่อย ว่าซั่นเนาะ ขอส่งกำลังใจให้แม่หน่อย สู้ๆเด้อจ้า จากใจ FC เพิ่นว่านะคะ อีกหลายๆคอมเมนต์พี่น้องคะ ที่ซอยเติมกำลังใจให้แม่หน่อยอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง แม่หน่อยก็แชร์ นี่ละ แชร์คำคมปรัชญาชีวิตนะคะ คำคมปรัชญาชีวิตนะคะ มาที่หน้าเฟซบุ๊กของเพิ่นนะคะ โดยแชร์มาว่า วันนี้วันพระ นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย พ้นเวรกรรมใดๆ ที่ตามมา ที่ตามหา พ้นจากหมู่มารที่ตามมา พ้นจากผลกรรมที่คอยตามราวี จากนี้ไปขอให้ข้าพเจ้าโชคดี มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยตลอดไปนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ไปแชร์คำคมมา หลายๆท่านก็เข้าไปเติมแฮงใจอีกพี่น้อง สาธุ สาธุแม่น้อย สาธุนำครับ สาธุจ้า สาธุจ้า สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ว่าซั่นนะคะ หลายๆท่านก็ไปเติมแฮงใจให้แม่หน่อย สาธุ สาธุค่ะแม่หน่อย สาธุ สาธุเด้อ เพิ่นว่านะคะ หลายๆท่านก็ไปเอาคำคมมาคอมเมนต์ใต้คลิปแม่หน่อยนะคะ วันพุธขอให้บุญรักษา คุณพระคุ้มครองท่านและครอบครัวด้วยเทอญ เพิ่นว่าเนาะ หลายๆท่านที่มาเติมแฮงใจเนี่ย มีสาธุ สาธุ เมื่อใดที่เราน้อมตัวลงต่ำ คุณธรรมเราจะสูงยิ่งขึ้น เพิ่นว่านะคะนี่ มีคนเอาคำคมมาส่งไว้ใต้โพสต์ที่แม่หน่อยแชร์มานะคะ พี่น้องคะ ก็ถือว่าเป็นแฮงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นแฮงใจให้กัน หลายๆ หลายๆคอมเมนต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยล่ะค่ะพี่น้องคะ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวแม่หน่อยเนาะ ก็ถือว่าผู้เพิ่น ผู้เพิ่นได้กระทำ ถือว่ากระทำเกินกว่าเหตุ ถือว่าด้วยอารมณ์จั่งซี้เนาะ คือคำคมที่ว่า คือโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง โมโหฮ้ายพาโตตกต่ำ เพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็จะได้รับกรรมในส่วนที่เพิ่นได้กระทำลงไป คือว่าเนาะ แล้วเพิ่นก็ออกมาขอโทษขออภัยนะคะ เรื่องอภัยกับเรื่องส่วนของการอภัยเด้ค่ะพี่น้อง ส่วนกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องรับกรรมเจ้าของที่เกิดขึ้นนะคะพี่น้อง มันก็จะคนละส่วนเด้ เพราะว่าเรื่องอภัย ให้อภัยกัน มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแม่นบ่ เป็นการให้อภัย อภัยทานพี่น้อง เป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพิ่นให้อภัย แต่ว่ากรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำก็ต้องได้รับผลกรรมนั่นนะคะ จะหนักจะน้อยจะหยังก็แล้วแต่กรรมที่กระทำแม่นบ่พี่น้อง ก็จะแยกแบบนี้เด้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่า เอ้า ทุกอย่างถือว่าจบลงแบบ ถือว่าทุกคนเฮ็ดผิด ก็ยอมรับผิด ขอโทษ ขออภัย เฮาก็ให้อภัยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลายๆคนก็ว่าอย่าไว้ใจเด้อ อันโน้นอันนี้ คือมันก็อีกคนละส่วนพี่น้อง อีกคนละส่วนในการกระทำมื้อนั้นจั่งซี้เนาะ ยกโทษให้กับการกระทำมื้อนั้น ส่วนต่อไปอิหยังจะระมัดระวัง จะอิหยัง ขึ้นอยู่กับอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง เฮาต้องแยกกันนะคะ ต้องแยกกัน เพราะว่า <laughs> เพิ่นเฮ็ด คือทำสิ่งนั้นผิด แล้วขอโทษกับสิ่งนั้นที่ทำแม่นบ่ คนผู้ให้อภัยก็คือให้อภัยในสิ่งที่เฮ็ดตอนนั้น ส่วนกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำก็คือได้ทำแล้วไง ก็ต้องไปใช้กรรมในส่วนที่การกระทำพี่น้อง สิหนักสิน้อยสิเบาสิบางอิหยังกะสุดแล้วแต่ มันต้องแยกแบบนี้คือว่าเนาะ ส่วนแม่หน่อยแชร์คำคมมานี่ที่เว้าเรื่องว่า หลายๆคนที่ว่านี่เนี่ยพี่น้อง ที่เพิ่นว่าอิหยังเกาะเนี่ย อย่าล้มเพื่อรอให้คนมาเหยียบเนี่ย แล้วมีคนมาคอมเมนต์ในใต้คลิปนะเนาะ สาวน้ำยืนเชื่ออยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง จะไม่มีใครเหยียบเราได้ ถ้าเฮาบ่น้อมโตลงมา บ่โน้มโตลงมาให้เขาเหยียบนะคะ ตราบใดที่เราบ่โน้มโตลงมาให้เขาเหยียบ เขาก็เหยียบเฮาบ่ได้คือกันพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นกำลังใจให้แม่หน่อย พ่อเอกนะคะ ให้เอฟซีนำกันเฮานี่ล่ะพี่น้องคะ ได้มีความสุข ได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบมีความสุขเนาะ อยู่ดีมีแฮงไปนำกันพี่น้องคะ ซอยเบิ่งแยงซอยเชียร์กันไปนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณทุกแฮงใจอีหลี อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ